She was given the world, so much that she couldn't.
โนนสุวรรณถิ่นพืชไร่ ผลไม้รสหวาน งามตระการผ้าไหม บุญบั้งไฟน่าชม ดื่มนมโคพันธุ์ดี มากมียางพารา นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชาอ่อนดี ชื่อเล่นชื่อมิน เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน พ.ศ. 2535 จบจากโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ขณะนี้กำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชานาฏศิลป์ชั้นปีที่ 4 หมู่ 2
อีกแค่ไหน ไม่อาจมีใครแก้ไข แค่ลองปล่อยมันให้ผ่านเลยไป ไม่นานก็เช้าพรุ่งนี้ยังคงรอ ให้เธอเริ่มใหม่ อดีตเป็นไง ก็ไม่สำคัญแค่ปัจจุบันฉันนั้นจะยืนข้างเธอ ถ้าหากว่าฉันยังคงหายใจ ถ้าหากว่าเธอยังเชื่อในฉัน หมดชีวิตนี้เราจะมีกัน ตราบนานเท่านาน อาจไม่ใช่คนที่ตรงใจเธอ
อาชีพที่ใฝ่ฝัน อาชีพทหาร ดอกไม้ที่ชอบ ดอกมะลิ เพราะดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมและขาวสะอาด อาหารที่ชอบ ผัดคะน้าหมูกรอบ สีที่ชอบ สีฟ้า สีชมพู และสีน้ำเงิน คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน สิ่งที่ภาคภูมิใจ คือการได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่กับชาวไทยสืบนานเท่านาน